คุณเคยไหมที่คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่แต่กลัวไม่กล้าที่จะกลับบ้านหนเป็นคนต่างจังหวัดค่ะที่มาเรียนและทำงานในเมืองใหญ่ชีวิตที่เชียงใหม่นะคะหน่อยอยู่คนเดียวค่ะหาเงินและส่งตัวเองเรียนมีค่าหอพักค่าข้าวต้องเล่นรนทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่เป็นลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้าขายม่วงแช่อิ่ม ทำการร้านอาหารค่าจ้างชั่วโมงละ20บาทเวลาที่มีทั้งหมดกับ24ชั่วโมงหมดไปกับการเล่นนรนเอาตัวรอดค่ะสมัยก่อนเพราะเป็นพันโรงแม่จบแค่ปหกค่ะหน่อยเลยต้องปกักกตินทิพตั้งแต่เด็กส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีเพราะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งสำหรับตัวหน่อยแล้ว กันเป็นพนักง,งานกินเงินเดือนหมุนต้นต้นก็ดีถมไปแล้วค่ะแต่เงินเดือนที่ได้มาก็แค่พอใช้เดินชนเดือนค่ะไม่เคยมีเหลือเก็บเลยมันเลยทําให้หน่อยไม่กล้าแม้แต่คิดจะกลับบ้านเพราะการกลับบ้านของเราทุกครั้งมันคือค่าใช้จ่ายก้อนโตกลัวมากๆเลยค่ะเพราะหน่อยอยากมีเงินไปให้พ่อกับแม่หน่อยอยากซื้อของไปฝากท่านหน่อยอยากให้ครอบครัวเห็นนะคะว่า โดยมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ความเป็นจริงนะคะมันไม่ใช่เลยค่ะเชื่อไหมคะเรามีปัญญากลับบ้านอย่างมากก็แค่ปีละครั้งทั้งทั้งที่นั่งรถไปแค่สามชั่วโมงก็ถึงความอัดอั้นอนันใจที่มีมันทำให้เราต้องนอนททุกอย่างคิดทุกวันนะคะว่าจะทำยังไงให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น จนวันหนึ่งได้มาเจอนูสกินบอกตรงๆเลยค่ะว่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของเราในวันนี้เริ่มจากจุดเล็กๆนั่นคือการใช้ผลิตภัณฑ์และรู้สึกประทับใจมากก็แอบหวังเล็กๆนะคะว่านูสกินนี้แหละจะเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้วันนั้นก็ตัดสินใจลงมือทำทันทีเลยค่ะ เราสองแถวไปทำนูสกินไปส่งของไปประชุมไม่ว่าแดดจะออกหรือฝนจะตกหน่อยก็นั่งสองแถวไปค่ะพอทำนูสกินได้7เดือนก็เก็บเงินซื้อรถคันแรกได้ซื้อรถทาง,ท,างทั้งที่ตอนนั้นนะคะยังขับไม่เป็นเลยค่ะผมสอนเขาขับรถตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานกันเลี้ยวขวาแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาเนอิวันน้ปั้นแอลปั้นฝนว่ายังไม่ตัองขาดกัมเปล่นเย็นก้าเดี๋ยวถิงก้อยๆครับเอาเดี๋ยวถึงเป็นพบกันตอนนั้นเราหลงรักเขามาก รักในความดีหน่อยเป็นแบบอย่างของความพยายามและผมเองก็วางใจมากที่เขาทำนูสกินเพราะผมมองว่าจะทำให้เขามีความสุขในระยะยาวคนเขาก็ทำอย่างต้องทำถึงที่สุดนะไปถึงป้างหมยเนอ้อสู้ๆนะหน่อยมีความสุขกับการทำนูสกินมากเลยค่ะได้ช่วยคนที่เคยมีชุดความเป็นอยู่แบบเราให้มีชุดดีๆขึ้น หลังจากมีรถให้ตัวเองหน่อยก็ซื้อรถใหม่สร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อกับแม่ให้ท่านได้ทำในสิ่งที่อยากทำและในแต่ละเดือนยังมีเงินพี่เสร็จให้ท่านเดือนละหลักหมื่นด้วยนะคะแม่น้อยใจเพราะว่าพี่หน่อยบักการบ,บ้านเพราะว่ามูตอนไม่ลูนกับ ลูกมีเงินมีทองเนาะมาวันนี้พ่อแม่ก็สบายอกสบายใจเนาะลูกมาแอบ้านบ่อยพ่อแม่ก็ดีใจพ่อภูมิใจมากที่พี่หน่อยมีวันนี้เพราะทุกวันนี้พี่หน่อยก็ได้มาแอรพ่อเดือนนั้นหลายครั้งพ่อจะลำบากเขาเป็นยังถ้าลูกสบายดีพ่อก็ภูมิใจมากครับไหนไม่กลัวกวารกลับบ้านแล้วนะคะครอบครัวของหน่อยอะวันนี้อบอุ่นมากๆเลยนะคะเราอะได้อยู่ใกล้ชิดกันเรามีครบค่ะ เกินฝันขอบคุณนูสกินนะคะให้ฝันเด็กเล็กของหน่อยเป็นจริงค่ะแต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทําให้ต้องขอบคุณนูสกินไปตลอดชีวิตมันคือนาทีฉุกเฉินของครอบครัวเราค่ะก่อนหน้านี้นะคะมีวันหนึ่งหมอบอกว่าแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งต้องใช้เงินรักษาประมาณ1 0 0 0 0แบาทและอีกไม่นานต่อจากนั้นนะคะน้องสาวก็เกิดอุบัติเหตุต้องผ่าตัดใหญ่ค่าใช้จ่ายประมาณ7 0 0 0แบาทวันนั้นนะคะถ้าเราไม่มีนูสกิน เราต้องเสียคุณแม่กับน้องไปแน่เลยค่ะเพราะ,ะไรายได้จากนูสกินนะคะช่วยให้หน่อยรอดพ้นจากวิกฤตชีวิตสองรั้งใหญ่นี้ไปได้นูสกินทําให้ครอบครัวเราได้ใกล้กันนูสกินยังทําให้ครอบครัวของใครอีกหลายคนมีความสุขและตัวหน่อยเองยังสามารถแบ,บ่งความฝันเ,เล็กๆของเราให้กับคนที่ต้องการวิ่งตามความฝันแบ่งให้กับคนที่ยังไม่ยอมแพ้แบ่งให้กับคนที่ชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของเราถ้าคุณต้องการ มีวันที่เป็นของคุณถ้าคุณอยากเปลี่ยนคําว่าไกลเป็นใกล้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนความอ้างว้างให้เป็นอบอุ่นถ้าคุณอยากเปลี่ยนคําว่ากลัวเป็นความกล้าและถ้าคุณอยากแบ่งความสุขเล็กๆของคุณให้คนรอบข้างไม่ว่าเขาจะเป็นใครนูนสกินนี่แหละค่ะคือที่ที่จะเป็นข้อจํากัดของชีวิตให้เป็นชีวิตที่ไร้ข้อจํากัด